นายปรมะที่ดินแบ่งแปลง ที่ดินเหมาะกับผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ เนื้อที่ 1422.8 ตารางวา อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา ทำเลดีมาก ใกล้เกาะยอ สะพานติณสูลานนท์ โรงเรียนสิงหนคร ผังเป็นสีชมพู สามารถทำโครงการบ้านเดี่ยว ทาวน์โฮม ห้องเช่า การเดินทางง่ายด้วยถนนทางหลวงหมายเลข 408 4 เลน มีเกาะกลาง ตารางวาละ 10,000 บาท ราคาเหมาเหมา 14,200,000 บาท ท่านผู้ประกอบการท่านใดต้องการทำโครงการบนที่ดินแปลงนี้โปรดติดต่อ 065-878-2254